นับจากนี้ไปนะครับทุกท่าน เร่งปฏิบัติตัวเอง สวดมนต์บำเพ็ญภาวนานะครับผมมีกลุ่มที่เป็นคนบุญรวมกลุ่มสวดมนต์กันเอาไว้ นะครับทำนำพาแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆไปร่วมกัน ฝึกฝนกรรมฐาน เพื่อให้จิตมีพลังตั้งมั่นเกิดพลังฌานของจิต ฝึกวิปัสสนาในการชำระกิเลสของตัวเอง ฝึกมหาสติเพื่อเป็นเครื่องมือในการควบคุมพฤติกรรมและอารมณ์ของตัวเองไม่ให้สร้างกรรมใหม่ให้มันเกิดขึ้นและรู้จักที่จะใช้พลังงานความรักเพื่อแผ่ออกมาเพราะการเผื่อแผ่พลังงานความรักหรือเขาเรียกว่าแผ่กระแสแห่งความเมตตาออกมาเนี่ยมันจะเป็นออร่าที่คุ้มกายให้กับพวกคุณเป็นอย่างดีในยุคนี้ กระแสของดวงจิตที่เป็นฝ่ายอสูรหรือไม่ดีจะไม่สามารถย่ำกรายคนที่มีกระแสธรรมแห่งความรักแห่งความเมตตาตรงนี้ เข้ามาไม่ได้ นะครับต้องฝึกแผ่ฝึกแบ่งปันพลังงานดีๆแล้วการแล้วการปกแผ่บุญในยุคนี้ ถ้าคุณทำคนเดียว คุณก็ต้องระมัดระวังด้วยครับทุกคนนะฮะเราจะแผ่ซีซัวแบบสมัยก่อนมิได้เพราะถ้าเกิดคุณโดนตรวจสอบโดนจับขึ้นกระแส เราจะกลายเป็นที่เพ่งเล็งและเป็นแสงสว่างที่อยู่ท่ามกลางความมืดมิดมากจนเกินไป นะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่คุณจะปกแผ่สิ่งดีๆเนี่ย ขอให้สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เนี่ยเกิดแก่เจ็บตายร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นขอให้เราเนี่ย ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้พ้นจากความทุกข์ได้มีความสุขขอให้กลุ่มคนใดก็แล้วแต่ที่จะได้รับเลือกให้รอดพ้นเป็นคนดีมีเมตตาที่รอวาระการโปรดขอให้กระแสอำนาจแห่งความดีนี้ช่วยเร่งปลุกให้พวกเขาตื่นรู้เพื่อช่วยในการทำให้โลกนี้ดียิ่งขึ้นไป เห็นไหมฮะเขาเรียกว่าต้องมีการกรองนิดหนึ่ง เราจะแผ่ซีซัวไม่ได้ครับเพราะอย่าลืมนะทุกท่าน บนโลกนี้ มีทั้งสิ่งที่เป็นฝ่ายบวก และฝ่ายลบ อยู่ด้วยกัน แล้วพวกเขาตรวจสอบคุณผ่านกระแสจิตในทุกย่างก้าวทุกนาทีทุกวินาที จำไว้นะฮะ จำไว้ พวกเขาสังเกตคุณ นะครับพวกเขาสังเกตคุณ ทุกเวลาทุกนาที จงระมัดระวัง นะฮะโค้ชทันรู้แม้กระทั่งแววตาพวกเขาด้วยแต่ไม่อยากพูด ไม่อยากให้พวกคุณในเนี้ยรู้สึกเกิดความหวาดกลัวจนเกินไป ฉะนั้นในวันนี้เนี่ยทำไมโค้ชทันต้องเร่งพูดเรื่องนี้เพราะนับจากนี้ไปนะครับผมการฝึกฝนปฏิบัติต่างๆจะต้องมีความเขาเรียกว่าหนักแน่น มั่นคงยิ่งขึ้น